เช่นครั้งหนึ่งมีพระรูปหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้แสดงธรรมขึ้นไปเทศหลวงพ่อชาก็นั่งฟังสุดท้ายหลวงพ่อชาก็ชมอย่างที่ท่านต้องการ หลวงพ่อก็บอกว่าเมื่อคืนเทศดีนะ แต่คราวหลังอย่าทำอีก มันฟังยังไงลูกประโยคแรกนี่ทำเอาท่านหัวใจนี่พองครับอกเลยนะ
ครับ
โอ้โหท่านไม่ใช่ชมใครง่ายๆนะ
ใช่ฮะ
เมื่อคืนนี้เทศดีนะท่านพองจนเท้านี่เรียกว่าลอยจากพื้นแล้วนี่ท่านเล่าเองนะ
ครับ
แต่ประโยคต่อมาคือแต่คราวหลังอย่าทำอีก หมายความว่าไง ก็หมายความว่าที่เทศดีทั้งหมดนั้นมันมาจากโพย
ครับ
มันไม่ได้ไหลจากใจสู่ใจ
อือฮึ
มันคือการเตรียม
เหมือนการอ่านหนังสือ
ถูกต้องมันคือการอ่านหนังสือวันหนึ่งโพยไม่อยู่ในมือคุณตาย
ครับ ใช่
หลวงพ่อบอกว่าธรรมะที่แท้ต้องไหลจากใจสู่ใจ
ครับ
แต่พระอาจารย์ก็ฟังหลวงพ่อชามาตั้งแต่เด็กไง ซึ่ง วันหลังถึงได้มารู้ว่าอ๋อเป็นเสียงคุณโยม แล้วถึงได้ไปฟังเสียงหลวงพ่อชาซึ่งเทศเป็นภาษาอีสานแท้ๆอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ฮะใช่ครับแล้วตอนอ่านเนี่ยก็คือมันมันจะเป็นการอ่านที่ยาก
อือหือ
เพราะว่าอ่านแล้วเนี่ยทุกประโยคเราจะต้องทำความเข้าใจในนั้นด้วย
อือหือ
มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ที่พออ่านไปอ่านไปแล้วเสียงมันก็จะแหบลงแหบลงแล้วจะกลายเป็นใครไม่รู้ก็นึกว่าเป็นเสียงของหลวงพ่อชา
อือ อืมเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าถามพระอาจารย์นะ พระอาจารย์ชอบแบบหลวงพ่อชา ซึ่งก็คือการเดินตามที่พระพุทธองค์ท่านเทศแต่โบราณมา
ครับ
ธรรมะแท้ๆนั้นต้องปฏิภาณโลก คือมันต้องดูสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับ
เวลาที่พระพุทธองค์แสดงธรรมนี่ พระองค์จะเอาความทุกข์ของคนที่อยู่ตรงหน้า เป็น ศูนย์กลาง
ครับ
คือเขาทุกข์เรื่องไหนมาเนี่ยพระองค์จัดให้ตรงนั้นเลย แต่ที่เราเห็นในหลายๆกรณีนี่บางทีนะ โยมทุกข์แทบล้มแทบตายอย่างคนนี้เพิ่งตกงานมานะแทบล้มแทบตายเลยตกงานตังก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีกินเพื่อนก็ไม่มองหน้า
ครับ ครับ
นะจากที่ฟูอยู่ดีๆมาแฟบต้องมาใช้ชีวิตอีกระดับหนึ่ง
ครับ
นะพอมาหาพระพระเทศเรื่องศีลห้า
ฮะ
ตรงกับที่เขาต้องการไหมเขากำลังหางานอ่ะ
เขาไม่ต้องไม่ต้องการแน่
เขากำลังท้ออยู่เนี่ย
ครับ
เขาได้กำลังใจไหมพระก็พูดแต่เรื่องศีลห้าอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนสักทีนี่เรียกว่าจัดยาไม่ถูกกับโรค
ครับ
ฉะนั้นการเทศแบบหลวงพ่อชาเทศแบบพระพุทธเจ้าคือจัดยาให้ถูกกับโรคณขณะนั้น
ครับ
แล้วก็สดสดคือให้ธรรมะนั้นเป็นสิ่งซึ่งผุดพรายออกมาจากหัวใจจริงๆเห็นปัญหาปั๊บนะธรรมผุดพรายออกมาจริงๆภาษาพระเรียกว่าเอโกที่ธรรมะแปลว่าธรรมอันเอกผุดขึ้นมาในจิตในใจ
ครับ
นั้นหลั่งไหลไปสู่ผู้ฟังธรรม ก็ในเมื่อออกมาจากใจแน่นอนกระทบใจทุกคน
ครับ
ฉะนั้นการเทศแบบปฏิภาณนี้เรียกว่าเป็นธรรมะสดๆนะที่นี่และเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่การเทศแบบเตรียมหรือเขียน บาลีคำแล้วก็อธิบายอย่างนี้ มันก็ดีในช่วงหนึ่งในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง
ครับ
แต่พอมาถึงทุกวันนี้วัยรุ่นระดับฮอร์โมนวัยวาวุ่นเนี่ยนะ
อ่า
เขาบอกว่าไม่ make sense
คงจะรับไม่ได้
คงรับไม่ได้อย่างพ่อ
ครับ ก็สมัยตั้งแต่แต่ก็มีตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเณรอยู่สมัยนั้น
อืม อืม
ผมบวชอยู่ผมก็เทศปฏิภาณ
อืม
นะฮะ ก็คือเป็นก็เป็นองค์แรกในในวัดที่เทศปฏิภาณสมัยนั้นก็ยังได้รางวัลจากพระสังฆราชอยู่สมัย
อืม อืมแล้วโยมพ่อรู้สึกไหมว่ามันมัน
มัน
สบายมันไม่เครียด
ครับมันไม่เครียดฮะมันไม่เครียดก็แค่เริ่มต้นแค่นั้นเองว่าวันนี้เราจะเทศเรื่องอะไรแค่นั้น
คนเทศก็มีความสุขนะลูกเทศแบบนี้นะ เทศแบบนี้มันมีความสุขเพราะ
เหมือนได้คุยกัน
มันออกมาจากข้างในไง แต่ถ้าลูกได้เตรียมเอาไว้แล้วสมมติอาลูกเตรียมหัวข้อไว้สามหัวข้อ นะแล้วซ่อนโพยไว้ นะขึ้นไปเทศปั๊บกังวลมากเลยว่ามันจะใช่ไหม นี่เราไปหัวข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอ้ยหัวข้อสองอะไรนะนะได้ลุกหลิกเลยนะโยมพ่อนะ
ครับ แต่อะไรไม่ว่ามันยังมีพระบางองค์เนี่ยพอเวลาพลิกคือพลิกข้ามไปฮะ
อืม อืม
พอพลิกผูกไปมันเทศไม่ต่อเนื่อง
เออใช่อันนี้มีจริงอันนี้มีจริงลูก
มีครับ พอพอพลิกไปเสร็จปั๊บมันไม่ต่อเนื่องพอจะเอากลับก็อยู่เก้ๆกังๆ
อืม บางทีมันพลิกข้ามกันเป็นสองหน้า
ครับ แล้วท่านก็เอามือออกแล้วก็จับพลิกเลย
เออเห็นไหมลูก บางรูปเด็ดกว่านั้นเขียนหลังตาลปัตรเลย
ครับใช่
นะอันนี้ก็ยุ่งอีก
ครับ
คือถ้าอย่างนี้เราเรียกว่าไม่สด
ไม่สดครับ
ไม่สด แล้วก็แล้วไปสอนคนอื่นมันก็ไม่สมจริง
ครับ
ครับ
ก็ตัวท่านยังเอาตัวท่านไม่รอดอ่ะ
อย่างนั้น
ใช่ไหม
ใช่
นี่ขอเล่าประสบการณ์เรื่องหนึ่งให้ฟังท่านอาจารย์ดรสุเมธตันติเวชกุล
ครับ
ได้เล่าถวาย ตอนมาบรรยายที่เนี้ย ท่านก็เล่าว่ามีอยู่ปีหนึ่งท่านบวชถวายในหลวงของเรา แล้วก็วันหนึ่งก็ได้รับฎีกาให้ไปเทศถวายในวัง
ครับ
นะ ท่านก็เตรียมอย่างดีเลยเตรียมอย่างดี พอไปถึง ก็เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังก็เอาเอาย่ามท่านไปวาง นะเอาพระคัมภีร์ที่เตรียมอย่างดีไปวางบนธรรมาสน์พระภิกษุก็นิมนต์ไปนั่งตรงโน้น เรียบร้อยเมื่อถึงเวลามาท่านก็มั่นใจมาก ไม่มีอะไรต้องกลัว
ครับ
ถึงแม้จะเทศถวายในหลวงก็ตาม
ครับ
เมื่อถึงเวลาพระองค์ท่านเสด็จลง ท่านอาจารย์ดรสุเมธซึ่งเป็นพระภิกษุก็ขึ้นไป ถวายนะโมตัสสะอะไรเรียบร้อยก็เปิดคัมภีร์ อ้าว ทำไมว่างทุกหน้าเลย ไม่มีที่เขียนมา ท่านบอกว่านาทีนั้นเหงื่อเม็ดป่องๆไหลเลย ผุดเต็มหน้าเลยท่านบอกว่าจีวรได้ชื้นไปหมดทั้งตัว คิดดู ท่านก็เล่าว่ายังไงก็ตามนะท่านบอกว่าท่านมีความสุข
ครับ
ที่ได้เทศถวายแบบปฏิภาณจริงๆเพราะสิ่งนั้นมาจากน้ำเนื้อแห่งชีวิตและจิตใจของท่าน
ครับ ใช่ครับ
ที่ได้ถวายพระเจ้าอยู่หัวซึ่งท่านรักมาก เห็นไหมแต่ถ้าเราทำได้แต่ว่ามันมีพวยอยู่เงี้ยก็ภูมิใจระดับหนึ่งนะโยมพ่อนะ
แต่ ครับแต่นั่นก็นั่นท่านสุเมธท่านก็ใกล้ชิดกับพระองค์อยู่แล้วนะฮะถ้าเป็นคนอื่น
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นคนอื่น
อือฮึ
ผมว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นนะ
คนอื่นพระอาจารย์ว่าคงกลับวัดไม่ถูก
เพราะว่า เพราะว่า ดีไม่ดีอาจจะล้มก็ได้
ครับ
เพราะว่าอย่างขนาดว่าอย่างอย่างอย่างผมเองผมก็อ่านสารคดีเฉลิมพระเกียรติมาตั้งแต่สมัยสมเด็จย่าสมัย
ถูกต้อง อืม อืม
ครับ
คือทุกๆพระองค์เนี่ยฮะก็อ่านสารคดีเฉลิมพระเกียรติมาตลอดเวลาแต่บางครั้งเนี่ยเวลามีงานของ
อืม
โจหลุยหรืออะไรเงี้ยหุ่นละครเล็กเนี่ยเวลาไปอ่านถวาย
อืม อืม
หรือหน้าศพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เวลาพอ เสด็จมาต่างๆพระเทพเสด็จหรือใครเสด็จเนี่ยเราเองยังมีความรู้สึกว่าเรา เราสั่น
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเราสั่นขนาดว่าเราเราทำทำด้านนี้มาโดยเฉพาะ
ขนาดว่ามีอยู่ในมือ
มีอยู่ในมือฮะ
ก็ยังยากที่จะครองสติ
เราก็ยัง ครับ
อืม
เกรงพระบารมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เขาเรียกว่าเดชานุภาพหรอกถ้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วนี่
ใช่ใช่
พระอาจารย์ว่าแค่ถวายศีลให้จบนะก็เก่งแล้ว
ก็เก่งแล้วครับ
เพราะหลายรูปนะถือว่าเชี่ยวชาญมากพอไปอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าลืม ลืมแล้วก็ไปไม่เป็นเลย
น้ำลายมันก็จะสอขึ้นมาที่คอ
อืม
พูดคำหนึ่งมันก็จะกลืนคำหนึ่ง
นั่นจะหนืดหมด
มันจะหนืดไปหมดเลยอืม
หนืดไปหมดหรอก เรื่องนี้พระอาจารย์เนี่ยมีประสบการณ์ตรง
ครับ
เห็นไหม เดชะบุญว่าไม่ได้เขียนไป <laughs> ถ้าเขียนไปก็ถูกซ่อนอีก <laughs> คงมีคงมีไม่กี่รูปที่ที่ได้รับเกียรติให้เอาไปซ่อน
ครับ
ต้องต้องพระองค์ท่านต้องมั่นใจว่าองค์นี้ซ่อนได้
แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ที่เลื่อมใสในตัวท่านวอมาก
ครับผม
ก็คือว่าถ้าเป็นเสียงธรรมที่อ่านอ่านมาเนี่ยก็คือชอบมากก็คือชอบของหลวงปู่ชา แล้วก็ที่อ่านของวงโปอ่านของลัทธิเซน
อืม อืมอืม
ซึ่งมันตรงกับที่ ที่ท่านวอ
อืม
อ่าฮะเรื่องนี้ฮะผมก็เลยอยากรู้ว่าอย่างเซนเนี่ยก็คือ พุทธศาสนาเหมือนกันแต่ทีนี้อย่างเซนเนี่ยอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเซนเฉียบพลัน
เจริญพร อืม
ในปัจจุบันอย่างสมมติว่าคำสอนของท่านวอณปัจจุบันนี้
อืม
จะเรียกว่าเซนเฉียบพลันได้ไหมฮะ
คือ เซนนี่เป็นพุทธศาสนานิกายหนึ่งโลก
ครับ
ซึ่งเขาตัดความรุ่มร่ามออกทั้งหมด คำนิยามของเซนก็คือการถ่ายทอดพิเศษนอกคัมภีร์ ไม่อาศัยถ้อยคำและตัวหนังสือ พุ่งตรงไปสู่หัวใจและบรรลุสู่พุทธภาวะ นี่คือเซนเพราะฉะนั้นเซนที่แท้จริงไม่ใช่อะไรหรอกเซนที่แท้จริงคือพระพุทธศาสนาเดิมแท้ที่เป็นต้นขั้วเลยฝรั่งอาจจะเรียกว่าเป็น Original Buddhism โยมพ่อ
ครับ
คือพระพุทธศาสนาเดิมแท้ตั้งแต่สมัยที่พระพุทธองค์สอนมานะทีนี้เมื่อพระพุทธศาสนานี่คลี่คลายตัวออกจากอินเดียก็เข้าไปอยู่ในจีนในเกาหลีในญี่ปุ่นในไทยในกัมพูชาในศรีลังกาในพม่าในไต้หวัน
ครับ
ในฮ่องกงในสิงคโปร์ และเวลานี้ไปยุโรปและอเมริกาด้วย พระพุทธศาสนาเหล่านี้ก็เข้าไปประเทศไหนก็ปรับตัวสิ
ครับ
พอเข้ามาเมืองไทยปั๊บก็มีถวายเทียน
ฮะฮะ
ในสมัยอินเดียคงไม่มีขบวนเทียนพรรษาใหญ่ขนาดนี้
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมจากนั้นก็มีทอดผ้าป่าทอดกฐินซึ่งโอ้โหตกแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องกัน เยอะแยะมากมายเหลือเกินกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ครับ
เหล่านี้เขาเรียกว่าพุทธเชิงวัฒนธรรม เจ้าพุทธเชิงวัฒนธรรมนี่แหละคือพุทธที่ได้ไป กลมกลืนกับวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่ละประเทศแต่ละประเทศแล้ววันหนึ่งมันก็กลายเป็นเถาวัลย์ที่พันเลื้อยจนปิดบังตัวเจดีย์ทองคำโยมพ่อ ตัวเจดีย์ทองคำคือธรรมะเนื้อแท้นั้นก็ถูกมองไม่เห็น นะกลายเป็นเจดีย์ร้างอยู่กลางป่าที่มีหญ้าขึ้นเต็มไปหมด
ครับ
สิ่งนี้แหละเป็นพุทธศาสนาท่านพุทธทาสใช้คำว่าเนื้องอก พระอาจารย์อยากจะใช้คำว่าพระพุทธศาสนาพอกปูน เรามีพระแก้วมรกตอยู่องค์หนึ่ง คนเอาปูนไปพอกไว้หมด จนไม่เห็นเนื้อมรกตก็เลยคิดว่าพระองค์นั้นเป็นแค่พระปูนธรรมดา เนี่ยทุกวันนี้พี่น้องเราชาวพุทธจำนวนมากอยู่กับพระพุทธศาสนาพอกปูน
ครับ
ไปไม่ถึงแก่นถ้าเราไปถึงแก่นปั๊บเราจะเห็นว่าพุทธศาสนาเนื้อแท้กับเซนนั้นอันเดียวกันเลย
ครับ
เพราะเซนตัดส่วนที่เรียกกันว่าพิธีกรรม ซึ่งไร้สาระทิ้ง
ครับ
พิธีกรรมที่ดีๆเขาก็คงไว้นะ
ครับ
เช่นพิธีชงชานี่ก็คงไว้
อ่าฮะ
นะเพราะของดี เขาตัดพิธีกรรมที่ที่ไม่สื่อสาระแล้ว
ครับ
เยินเยอะ นะแล้วก็ไม่จำเป็น
ครับ
ตัดทิ้งไปก็ไม่กระทบกระเทือนนี่เขาก็ตัด จากนั้นก็คือเรื่องปรัมปราคติทั้งหลายเครื่องรางของขลังอะไรนี้ตัดทิ้งหมด
ครับ
อภินิหารตัดทิ้งหมด เซนก็คือพระพุทธศาสนาที่เลือกสรรกลั่นกรองเอาเฉพาะแก่นพุทธธรรมเท่านั้น
ครับ
มานำเสนอ นี่ถ้าเราจับหลักอย่างนี้ได้เราก็จะเห็นว่าครูบาอาจารย์ในเมืองไทยของเรานี่ก็เป็นเซนกันหลายรูป
ครับ
หลายองค์หลวงพ่อชานี่ก็ถือว่าใช่
ใช่ครับ
หลวงพ่อเทียนนี้ก็ก็ถือว่าใช่
ครับ
ท่านพุทธทาสนี้ก็ถือว่าใช่เพราะท่านเหล่านี้เจาะเฉพาะแก่นล้วนๆนะก้าวข้ามพระพุทธศาสนาในระดับที่เราเรียกกันว่าศีลธรรม
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นพุทธศาสนาพื้นๆนะไปสู่ปรมัตถธรรมคือเจาะแก่น ฉะนั้นพุทธศาสนาเซนก็คือพุทธศาสนาที่ เรียกว่าทิ้งเปลือกเลือกเอาแก่น
ครับ
นี่แหละคือเซนที่แท้จริงเป็นอย่างนั้น